เมื่อวันอาทิตย์ต้นเดือนที่ผ่านมา ธุดงคสถานพิษณุโลก อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระ โดยมีคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดพิษณุโลก และจังหวัดใกล้เคียง ได้มาสั่งสมบุญร่วมกัน ซึ่งทุกท่านได้พร้อมใจกัน มาสั่งสมบุญร่วมกันเป็นประจำ อย่างตลอดต่อเนื่องทุกเดือน เพราะเห็นความสำคัญของพิธีบูชาข้าวพระ ซึ่งหนึ่งปีมีเพียง สิบสอง ครั้งเท่านั้น ในส่วนของการประกอบพิธีกรรม ท่านประธานสงฆ์ได้นำผู้มีบุญทุกท่าน ร่วมกันปฏิบัติธรรม กลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ตามหลักวิชา ก่อนที่จะได้ร่วมพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับศูนย์กลางพิธีณวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายปัจจัยไทยธรรม พิธีกล่าวคำถวายคิลานเภสัช พิธีกล่าวคำถวายกองบุญยานพาหนะ พิธีกล่าวคำถวายกองบุญค่าไฟฟ้า พิธีกล่าวคำถวายภัตตาหาร และพิธีกล่าวคำอธิษฐานจิต เพื่อตั้งผันสำเร็จในชีวิต พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพก็ได้ร่วมกัน ถวายปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์เพื่อร่วมบุญทุกๆบุญกับธุดงคสถานพิษณุโลก และเพื่องานเผยแผ่พระพุทธศาสนา ซึ่งในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้ให้โอวาท พร้อมทั้งอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ สำหรับพิธีกรรมงานบุญในครั้งนี้นอกจากทุกท่านจะตั้งใจมาร่วมพิธีบูชาข้าวพระแล้ว ยังได้จัดเตรียมภัตตาหารหวานข้าวอันประณีตมาร่วมประกอบพิธี เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา พร้อมกับวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี จี บี เอ็น ด้วยใจที่ผ่องใสและเบิกบาน เพราะทุกท่านต่างทราบดีว่าพิธีบูชาข้าวพระเป็นบุญใหญ่ มีอานิสงส์สุดจะนับประมาณมิได้ จึงได้พร้อมใจกันมาร่วมสั่งสมบุญบูชาข้าวพระทุกวันอาทิตย์ต้นเดือนค่ะ